สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam23 Example for you Way นะว่าอยู่ในเกม Call of Duty 4 Modern Warfare นั่นเองนะครับผมผู้เล่ผู้เล่ นะฮะ ก็อยู่ใน Act ที่ 3 Mission No Fighting in the War Room นะครับ โอเค เริ่มกันเลย ถ้ายังจำคลิปที่แล้วได้คือเราบู๊รีบบุกเข้ามายังด้านใน ICBM นี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะมาทำการสั่ง cancel หัวรบนี่2ลูกนี้นะฮะที่ถูกยิงออกมานั่นเองนะครับนี่เป็นรายละเอียดเรื่องของหัวรบนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนั้นนะมีภาพแหลกๆนิดนึงเอาละ ไงยังไงครับฟืบ แต่ละส่วนของหัวรบก็จะถูกสลัดหลุดออกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายจริงๆเหลือแค่หัวรบนะครับ แล้วก็กระจายออกไป2ลูกลูกละ6ลูกนะครับโอเคเราก็ลงมาทางตรงท่อนี้ปึ๊บ แล้วเข้ามาด้านในเนี่ย เพราะมันเป็นฐานใต้ดินนั่นเองนะครับ โอเคแล้วข่าวร้ายล่ะ อ่าฮะ ข่าวร้ายคือตอนนี้กำลังพยายามหาวิธีที่จะเปิดประตูอยู่เลยวันนั้น นะเอาแหละไปเข้ามาด้านในแล้ว ชึบ ชวิง คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบเนี้ยเข้ามาแล้วแบบช่องแอร์อย่างเงี้ยรอบๆปึ๊บๆนะมีการโยนไอ้แท่งเรืองแสงพวกนี้ด้วยใช้ได้ใช้ได้
Price, this is 5 Delta 6. We're clearing the east wing and heading for base security.
ตามคลิกไปเรื่อยๆเปิด Night Vision ก็ได้นะ ด้านในนี้มันมืดมืด
We're right above you in the vents.
คือถ้าไม่เปิดก็จะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคตรงจุดนี้มีให้เลือกซ้ายกับขวาไปไหนไปขวาหรือไปซ้ายนี่ผมไปซ้ายนะตามไฟไป
2 Yankee 6
ตามจุดไฟแล้วกัน
We're meeting with heavy resistance in the south wing.
โอเค
They've locked down our access point over here. Over.
Roger, Yankee
ไปยังไฟ
Regroup with Team 2 and help them gain control of base security.
ปิดก่อน
Over.
โอเค
Roger that, sir. We're
จะไป regroup กับทีม 2 นะฮะ ตอนนี้เราบุกเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป regroup กับเขา
Price, we're sending your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight.
นั่นเอง
You have 11 minutes before those missiles reach the eastern seaboard.
มี 11 นาที
Over.
ก่อนมันจะหยุดไม่ได้แล้วนะครับ ไป ใช่ไหมนะครับเช็ครอบๆก่อน นี่ไง โอ้โหมากันใหญ่มากันใหญ่ตรงจุดนี้ผมว่าเป็นอีกด่านหนึ่งที่ค่อนข้างมีความยากสัสๆเลยนะสำหรับเกมนี้โยนระเบิดคืนไป อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนดิเมื่อกี้ผมขว้างไปนะถ้าไม่ติดหัวไพ่ต้องติดอะไรสักอย่างแน่ๆเลยผมว่ามันน่าจะเป็นลูกนี้แหละ ไป เอาหมดแม็กอีกเอาเข้าไป ไพรผมยึดมุมนี้อยู่นะคุณอย่ามาแย่งมุมนี้ผมสิ เอาไง สึกมาอีกเต็มไปหมด ไปครับค่อยๆไป ทีละโซนทีละโซน ข้าศึก ข้าศึก นี่นะจ๊ะอ้าวเจ็บนะ ยังคงมาอีกเรื่อยๆระวัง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  ใช้ทูบเลยก็ได้มั้งตรงเนี้ยยิงอัดเข้าไป มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่รู้แหละผมถล่มด้วยทูบก่อนแล้ว โอเคคร่าวๆถล่มด้วยทูบ คร่าวๆ โอเคห้องนี้นะครับคุณจะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมมืดๆนะครับเปิด Night Vision ดู ก็จะอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเด่นๆแต่ถ้าคุณเข้ามาด้านในตรงนี้จะมี Intelligence ให้อยู่เก็บให้เรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เราควรจะเก็บให้เรียบร้อย เช็คตรงจุดนี้สามารถไปทางนี้ได้ตรงจุดนี้จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะฮะที่เขา landing ไปที่เขาลงมานะฮะ ซึ่ง เราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะฮะแล้วแต่ผมว่าไม่ต้องไปหรอกบุกบู๊กันต่อเนี่ยแหละยาวไปครับ โอเคลงชั้นล่างกันปึ๊บอ้าวโดดไม่ข้ามกำเบย go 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 ยึดมุมไว้อ้าวไพ่ยึดมุมอยู่นี่หว่า ถอยด้วยคนนะไพ่ปึ๊บอ๋อเจ็บ ยิงหนักนะโอ้โหเต็มด้านหน้า มีเคโมมีซีโฟเท่านั้นเหรอวะตอนนี้ เอ้ยโอ้โหกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้ระวังด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ตรงนี้มันไม่ใช่ทางตรงอย่างเดียวมันจะมีช่องด้านซ้ายด้านขวานี่อีกนะครับสองด้าน หมอบกันละขอให้หลบพ้น โอเคผมบุกไปแล้วซ้ายก่อนละ ซ้ายก็เจอเลยเว้ย โอเค ขวาก็มีไม่ใช่อะไรระวังไว้ด้วยนะฮะ มันมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่ว่าเราจะบุกทางไหนก็ตาม แล้วก็เคลียร์ไปทีละโซนจริงๆคุณจะบุกกลางก็ได้แต่ผมไม่อยากจะบุกกลางเพราะว่าข้าศึกเยอะนะครับ หาที่กำบังไว้สักหน่อยก่อนดีกว่า โอ้ ขนาดบุกซ้ายอย่างเดียวยังเยอะเลย เต็ม แล้วก็เช็คขวาโอเคตรงนี้ตัน ไปครับ เคลียร์ไหมจ๊ะ ไพ่ทุบนอนเรียบร้อย โอเค ซาวเหมือนจะเคลียร์เสียงเหมือนจะโล่ง ข้าศึกข้าศึก ยิงไปซะโอเคครับ ตามไปเลยไพ่ เดี๋ยวแป๊บนึง ใจร่มๆ เรามี8 นาทีแล้ว ตามไปครับตามไปโอ้โห เพื่อนเรา มีนอนตายกันแบบน่าสงสารมาก อ๋ออ๋อระเบิดแสง ดูดิขาวโพลนอย่างนี้ตาแทบบอดนะครับ คือโดนจังๆเลยดอกเนี้ยนะฮะ ยิงไม่โดนอย่างน้อยก็ฉลับวะ ใจเย็นไพ่นิ่งไว้ก่อนไพ่ ปึ๊บ ยึดมุม เจอคุณโผล่มาข้างๆนี้ผมก็เจ็บใจ ระวังนะครับตรงจุดนี้ด้านหน้าก็มีนะครับด้านข้างซ้ายด้านขวายังมีทางเดินไปอีก เช็คก่อนดีกว่าซ้ายขวาแน่มีอีก อ้าวกิ๊กกิ๊กระเบิดอย่างนี้ไม่โอแล้วถอยถอยรอก่อนตูให้เรียบร้อย โอ้ด้านนี้ก็มีนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเลือกสักทางนะครับไม่ซ้ายก็ขวา เลือกเสร็จแล้วก็ตัดสินใจนะฮะเดินทาง มาให้เรียบร้อยนะฮะ โอ้สุดหมด โอเค ไม่โอนะเพื่อนอย่างเงี้ย เอ้าเจ็บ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  รอเลือดเจนแป๊บหนึ่ง ยิงขายิงแขนยิงตูด โอเคครับแอบสิน่ายังมีคนเหลือตรงกลาง โอ้เจ็บนะเนี่ย ทุบมาสิ ไอ้เหี้ยโอ้โหอย่าเข้ามาใกล้ ประชิดทุเรศละทุเรศละอย่างงี้คือวิ่งเข้ามาทุบเลยอ่ะบ้า ใครที่ไหนจิตปกติดีที่ไหนเขาทำกันบ้าเปล่า อยู่ดีๆวิ่งเข้ามาใส่ อ่ะหลบหลังกำแพงอย่างนี้ก็ยิงไม่ได้ดิ ไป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  บุกมาไฟเร็ว พวกมายิงเสริมอย่างเงี้ยอยู่ดีคือแบบวิ่งมายิงสดๆเลยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะไม่ต้องการที่กำบังไม่ต้องการอะไรแค่โผล่มาจะยิงผมให้ตายอย่างเงี้ยบ้าบอคอแตกนะ แบบนี้มีเยอะนะระวังไว้ ยิงระวังด้วยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังตูเยอะแยะ เนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งมายิงสดๆเงี้ยบ้าไปแล้ว โอเคระวังไว้ด้วยนะตึงกำลังไว้ก่อน ยังไงครับซ้ายก็มีขวาก็มี แป๊บ reload กัน ทุบมาสิ ปุ๊บ โอ้โหไฟเผากันสุดๆดูละผมยัดทุบไปเป็นชุดๆก่อน กันบูดนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ยบุกประชิดอีกแล้วอ่ะ ใช้ทุบคุณก็บุกประชิด พออยู่ไกลก็ยิงถล่มผมอีก ตอนนี้ข้าศึกเต็มฮะยิงดีๆ เอาละ ทุบมา อัดเข้าไป ตรงกลางก็ยังดี ไป ประชิดครับ go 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 โอเคไพ่พวกนี้ปีนข้ามมาแล้วนะผมจะไม่เช็คตรงนู้นนะครับปล่อยมันไปมันไม่มีอะไรนั่นเอง ไปเร็วๆรีบออกรีบออกรีบออกโอ้ประตูยังหนา โอเค ถึงจุด standby แล้ว move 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 ไพ่ปิดประตูด้านหลังนะเพราะด้านหลังไฟไหม้หมดแล้วนะครับเกิดแรงระเบิดต่างๆมากมาย โอเค เอาไงไพ่
Captain Price, this is Gaz.
ไพ่นี่แก๊สนะ
Base security. What's your status?
โอเค
Over.
เรา security base แล้ว ทีม 2 ก็ถึง position แล้วนะตอนนี้ โอเค อันนี้ต้องรอว่ะ stand by ใกล้ได้แล้ว ให้ตายสิ โอเค ประตูออนไลน์แล้ว ประตูกำลังเปิดแล้วนะ เขาบอกมา โอเคครับ กำลังเปิดนะนี่กำลังเปิดมือใช่ไหม กำลังเปิดจริงๆ
Oh, you gotta be shitting me.
ค่อยๆ ให้ตายสิ นายต้อง
Gaz, can't you make it open faster?
ล้อเล่นนายต้องล้อฉันเล่น แน่ๆเลยนะไม่ใช่
Negative, sir.
kidding นะไอ้นี่มัน chatting
Try pulling it if it makes you feel better.
นะมันเป็นคำหยาบนะครับ
Cheeky bastard.
อันนี้ก็ยิงสวนยิงแทรกยิงสอดแทรกเข้าไปในรูได้เลย นะครับโปรดระวังประตูหนีบด้วยนะ เอาไม่เตือน นี่แน่ โผล่โผล่อย่าโผล่ หลบแป๊บ โอ้โหเย็ดประชิดอย่างนี้
5 minutes.
5 นาที เหลือแค่นี้เวลา ขอให้ได้ยิงทางตรงเถอะ สบายแฮ เอ้า ออกไม่ได้ ไม่
Team 3, what's your status?
ขาติดอะไร
Over.
Team 3 in position at the southeast side of the launch control room, standing by.
ทีม 3ถึงไหน แล้ว นะ แบ่งเป็นหลายทีมไม่ใช่2 ทีมอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกผมพูดผิดขอโทษที
Are you at the far wall? Over.
โอเค
Affirmative.
ถึ
Preparing to breach.
งจุดแล้วไปไปไป ไปไป
Soap, plant the explosives.
โอเคเอาถึงจุดแล้ว
Go.
พร้อม แปะระเบิดเลย ปึ๊บ แปะแล้วฮะ เอาไง เอาไง ให้สัญญาแล้วบอก จริงตอนนี้กดเลยก็ได้นะ ถ้าไม่ซีแล้วก็ อ่ะ กดเลยแล้วกัน standby เพราะมันนับเวลาถอยหลังด้วยไงนะ ไป ตูม ไปฮะ go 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 ระวังไว้นะครับ เพราะว่าอีกทีมนึงก็บุกมาอีกฝั่งนึงเช่นกันนะฮะ reload แป๊บ โอ้โห เย็ดเป็ด นายถึงทำแบบนี้
4 minutes.
เคลียร์
Go for enemy reinforcements.
โอเค ตายหายไปหมดพวกนี้ ปึ๊บ ตรงนี้วิ่งมาตรงนี้เลยฮะ รีบวิ่งมาเลย ปึ๊บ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  จะมีห้องอยู่ ห้องตรงนี้จะมี Intelligence อันสุดท้าย 30 แล้ว ครบแล้วนะครับสำหรับ All Intelligence นะ ด่านหน้าไม่มีแล้วนะ ด่านนี้ สบายใจได้ โล่งโล่ง โอเค อันสุดท้ายแล้ว เก็บหมดครับ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เราต้องรีบมาแฮ็กมันนะฮะ Upload abort code นะฮะ ก็คือ โ ค้ด cancel นั่นเองนะฮะ
Stand by for confirmation.
รอการ confirm
Stand by.
stand by
Stand by.
stand by ไปก่อน
Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed in flight.
Bravo 6 confirm แล้วนะว่ามันถูกทำลายแล้ว
We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
จะยกเลิกก็ทำลายตัวเองไงพวก
Sir, check the security feed.
จรวดพวกนั้น
It's Zakhaev.
ท่านครับดูนี่สิซาคาเฮฟครับ
He's taking off.
กำลังหนีออกไปแล้ว
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here.
มันไป ด้วยรถนะครับ
I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
โอเค
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot.
รับ ทราบ
Out. Everyone follow me.
เจอกัน
Let's go!
ทุกคนตามฉัน มาไปเร็ว
All teams, this is command. Recommend you exfil from the area immediately. Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now.
โอเคเขาก็แจ้งมาแล้วว่ามีศัตรูอีกมากกำลังจะมาที่จุดที่เราอยู่นะครับ ให้รีบออกจากที่นี่ซะ
We got company!
We got company
Enemy reinforcements moving in!
มาเต็มเลยเหรอจ๊ะ คู่นะ ไอ้เหี้ยระเบิดมือระเบิดมือ เอาคืนไปแดก ทุบ อีก2ลูก เวนสไลด์แล้วมึง ผมจะเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ย เยอะ โอ้ระเบิดแฟลช ระเบิดคอนโดระเบิดแฟลชเอาไพรโดนยิงก็แน่ละไพรจะตายได้ยังไงระเบิดแสงไปลุงเอ้าเหี้ยปลาติดแฟ ปลาติดไพรอีกแล้วให้ตายสิรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยในการปาติด ไพรเนี่ย แฟดไปแฟดแล้วก็งงเข้าไปเสียบเข้าไปไล่ยิงตูด โอเค move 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 ให้เพื่อนเราตามมาไปไปไปถึงลิฟต์แล้วฮะ standby แล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วไพรกิ๊ก คือเส้นทางที่เราออกมาตรงจุดนี้มีแค่ไพรกับกิ๊กนะครับนะแต่คนอื่นออกมาไหมคนอื่นก็ออกมานะ เขาออกอีกทางนึง
We're coming up the lift.
นะครับ
Stand by.
โอเคแกก็ถามอยู่ไหนกันวะเราบอกกำลังขึ้นลิฟต์ไป อยู่
Yeah, well, get in line, mate. If he doesn't find us first.
โอเค อ้าวออกทางนี้เหรอแหมเหมือนลิฟต์ในพวกห้างเลยนะเปิดปุ๊บมีออก นะอีกด้านหนึ่งเหมือนมสวนะคลิปในมหาลัยลิฟต์ไม่ใช่คลิปลิฟต์ในมหาลัยผมนี่แหละแบบว่า กดทางนี้เปิดอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ระวังไว้นะครับข้าศึกเต็มไปหมดนะ อะไรเนี่ยแบบ โอ้ MP5 ยังมีอีกเหรอ MP5 โอเคตรงนี้บุกประชิดอะไรก็ได้มั้งแต่ผมอยากเล่นอะไรหน่อยวะ เอ๊ะระเบิดมือ เบอร์อะไรเบอร์7เนาะ ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ถ้าอยากเล่น เล่นอย่างเงี้ย <laughs> ขอทีเถอะมึง ทุยรถไม่ระเบิดบ้าไปแล้ว ความอึดของรถทำด้วยอะไร C4 ก้อนขนาดนั้น ตายไป ซะ
All right, get in the trucks.
โอเค ครับขึ้นรถเลยไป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 รถคันนี้แหละนะที่มันมาจอดตามอยู่เนี่ย
Let's go.
ไปก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมนะคลิปหน้าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare Call of Duty 4 Modern Warfare นะฮะก็ยังไงก็ตามอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย